เงินบำนาญ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ทายาทจะได้รับ สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ในกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับ ในซีรีส์ผู้ประกันตนเสียชีวิตแล้วทายาทจะได้รับบำเหน็จนะครับ เงินก้อนเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ ซีรีส์นี้จะพาท่านไปเรียนรู้กันนะครับ ว่าเงินจากประกันสังคมนะครับ เงินทดแทนจากประกันสังคม นอกจากจะดูแลด้านสุขภาพแล้วนะครับ ดูแลเรื่องบำเหน็จบำนาญแล้วนะครับ ยังดูแลทายาทหลังจากผู้ประกันตนเสียชีวิตไปนะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆ เพราะนั้นเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ การรับสิทธิ์ของผู้ประกันตนในกรณีที่ผู้ประกันตนนะครับ อ่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า ก็ตาม แล้วก็เกิดเสียชีวิตนะครับ จะได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท จ่ายกับผู้จัดการงานศพ แล้วก็เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะครับ จ่ายให้กับบุคคลที่ผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้นะครับ มีสิทธิที่ถูกต้องตามกฎหมาย และ สาม สุดท้ายจะเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนนะ เงินบำเหน็จชราภาพจ่ายให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลอื่นที่ผู้ประกันตนได้ทำหนังสือเอาไว้นะครับซึ่งเงื่อนไข สอง ข้อแรกนะครับ ด้านบนเนี่ยจะรับสิทธิ์ก็ต่อเมื่อเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า จะได้รับสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง เดือนนะครับ ภายในในระยะเวลา หก เดือนก่อนถึงแก่ความตายนั่นเองนะครับ ส่วนบำเหน็จ ชราภาพที่ให้กับผู้ประกัน เอ่อ ให้กับทายาทผู้ประกันตนนั้นนะครับ ได้ นะ ได้โดยที่เราอาจจะไม่ได้ส่งเงินสมทบมานานแล้วก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะ ทายาทจะได้รับบำเหน็จ ซึ่งส่วนได้รับเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับว่าบำนาญที่คุณได้รับเนี่ยมันประมาณเดือนละเท่าไหร่นะครับ ก็ไปคูณกัน เรามาดูการเพิ่มเงินบำนาญชราภาพกรณีผู้ประกันตนถึงแก่ความตายเพิ่ม สาม ประเด็นนะครับ ประกาศกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการระยะเวลา อัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพฉบับที่ สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในราชกิจจานุเบกษาซึ่งมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกห้า เป็นต้นไป เพื่อใช้เป็นหลักประกันและเป็นการช่วยเหลือทายาทของผู้ได้รับบำนาญชราภาพนะครับ โดยที่ปรับใหม่แล้วนะครับ ผมคุยกันที่ปรับใหม่และการของเดิมเราจะไม่พูดถึงนะ ปรับใหม่คือจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตาย คูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายจนครบ หกสิบ เดือนนั่นเอง ตัวอย่างง่ายๆนะครับ รับบำนาญชราภาพมาเดือนละ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วเกิดเสียชีวิตนะครับ รับมาแล้ว ยี่สิบ เดือนเสียชีวิต เราก็จะต้องเหลืออีก สี่สิบ เดือนนะครับ ในการที่จะได้ บำนาญชราภาพ เพราะนั้นเขาก็จะเอา ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทคูณ สี่สิบ เลย ได้ สองแสนหนึ่งหมื่น สองแสนหนึ่งหมื่น นี้นะครับ ให้กับ ทายาทผู้ประกันตนนะครับ ที่ ลงไว้ว่าจะให้ใครเนี่ยนะครับไปเลยนะเป็นเงินก้อนเลยนะเป็นบำเหน็จเงินก้อนนะครับ ประเด็นที่สอง จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนคูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพกลับเข้าเป็นเป็นผู้ประกันตนจนครบหกสิบเดือน แล้วก็ประเด็นที่สามนะครับเป็นประเด็นสุดท้ายนะ ผู้รับบำนาญชราภาพอยู่ก่อนกฎกระทรวงฉบับนี้ใช้บังคับรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วยังไม่ครบหกสิบเดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจนครบหกสิบเดือนหากได้ในกรณีรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วแต่จำนวนเดือนเหลือน้อยกว่าสิบเดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นสิบเท่าของบำนาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายนะครับอ่าไม่งงนะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างนะครับจาก ข้อมูลที่เราจั่วหัวใน หน้าปกนะครับก็คือผู้ประกันตนได้รับเงินบำนาญนะสมมุติได้รับเงินบำนาญมา สามพันเก้าร้อย บาทแล้วเกิดด้านเสียชีวิตโดยยังไม่ได้รับบำนาญเลย นะครับไม่ได้รับอะไรเลยแบบเสียชีวิตก่อนอย่างเงี้ยทายาทจะได้รับเป็น เงินชดเชยหกสิบเท่าเลยนะครับเป็นบำเหน็จเป็นเงินก้อนหกสิบเท่า สามพันเก้าร้อย คูณหกสิบเท่ากับ สองแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับเงินจำนวนนี้ แต่ในกรณีถ้าเราได้รับบำนาญมาแล้วอย่างเช่นยกตัวอย่างได้รับมาสิบเดือนนะครับวิธีการคิดเราก็เอาหกสิบตั้งก่อนลบจำนวนเดือนที่ได้รับบำนาญมาแล้ว ก็เหลือห้าสิบเดือนที่ควรจะได้รับนะครับ ก็เอาห้าสิบคูณ สามพันเก้าร้อย บาทเท่ากับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นบำเหน็จเงินก้อนให้กับทายาทผู้ประกันตนนะครับ อ่าใน เป็นจำนวนเดือนอื่นๆบ้างล่ะนะครับนี่มาดูตารางนี้ตารางนี้จะบอกว่า ถ้าคุณได้รับบำนาญมาแล้วเท่าไหร่แล้วเกิดเสียชีวิตนะครับจะเหลือบำนาญที่ควรจะได้รับเท่าไหร่แล้วทายาทจะได้รับเท่าไหร่ อ่ะมาดูกันบ้าง เช่นนะครับอันนี้พูดไปแล้วนะได้รับ สองแสนสามหมื่นสี่พัน เนี่ย ได้รับหนึ่งมาหนึ่งเดือนได้รับมาหนึ่งเดือนปุ๊บอ้าวเสียชีวิตเลยที่เหลือต้องได้รับอีกห้าสิบเก้าเดือนนะครับ ทายาทจะได้รับ สองแสนสามหมื่นหนึ่งร้อย บาท เป็นเงินบำเหน็จนะครับเป็นเงินก้อน ได้รับบำนาญมาแล้วสองเดือนเกิดเสียชีวิตบำนาญที่เหลือคือห้าสิบแปดเดือนนะครับทายาทจะได้รับ สองแสนสองหมื่นหกพันสองร้อย บาท ได้รับ บำนาญมาแล้วสามเดือนเสียชีวิตนะครับเหลือบำนาญที่จะต้องได้รับอีกห้าสิบเจ็ดเดือนทายาทจะได้รับ สองแสนสองหมื่นสองพันสามร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้วสี่เดือนนะครับเสียชีวิต เหลือบำนาญที่ควรจะได้รับอีกห้าสิบหกเดือนทายาทจะได้รับ สองแสน หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผมข้ามๆมานะ คงไม่ได้อ่านไล่หรอกคุณก็ดูตามไปแล้วกันนะครับ ได้รับบำนาญมาแล้ว สิบสอง เดือน เหลือบำนาญที่จะได้รับอีก สี่สิบแปด เดือนนะครับ ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว สิบสี่ เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่จะได้รับ สี่สิบหก เดือน นะครับ ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว สิบเจ็ด เดือนนะครับ ทายาทจะได้ เหลือบำนาญที่จะต้องได้รับ สี่สิบสาม เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว สิบเก้า เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่ได้รับอีก สี่สิบเอ็ด เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด เดือน เหลือบำนาญที่จะได้รับอีก สามสิบเก้า เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว ยี่สิบสาม เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่จะได้รับ สามสิบเจ็ด เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว ยี่สิบห้า เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่ได้รับ สามสิบห้า เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว ยี่สิบหก เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่ได้รับ สามสิบสี่ เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหกร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว ยี่สิบแปด เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่ได้รับ สามสิบสอง เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว ยี่สิบเก้า เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่ได้รับ สามสิบเอ็ด เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว สามสิบเอ็ด เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่ได้รับอีก ยี่สิบเก้า เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ได้รับบำนาญมาแล้ว สี่สิบสอง เดือนนะครับ เหลือบำนาญอีก สิบแปด เดือน ทายาทจะได้รับ เจ็ดหมื่นสองร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว สี่สิบสี่ เดือนนะครับ เหลือบำนาญอีก สิบหก เดือน ทายาทจะได้รับ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้ละกันนะ ประมาณนี้ละกันนะครับ ลองใครไม่ทันนะครับ ย้อนคลิปวิดีโอได้ตลอดเลยนะ ลองดูนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่างที่บอกกันว่าเรื่องราวประกันสังคมมันคือเรื่องราวใกล้ตัวเรานะครับ ใกล้ตัวท่านๆมากที่สุดแหละ เพราะว่ามันเป็น เรื่องเกี่ยวกับชีวิตการทำงานของมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆท่านๆนั่นแหละนะครับ ซึ่งประกันสังคมจะดูแลคุณนะ ตั้งแต่เริ่มนะ เป็น first jobber เลย เริ่มทำงานนะครับ มาย้นมาจนดูแลจน แก่นะครับ ได้บำเหน็จบำนาญ แล้วก็เสียชีวิตนะครับ ทายาท ยังช่วยดูแลทายาทอีกนะ เป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนให้กับทายาทที่เหลือ เพราะนั้นนะครับ สิ่งเราเนี้ย นะ มันไม่หายไปไหนหรอก มันก็จะวนแบบนี้แหละนะครับ เพราะนั้นอย่ามองว่าการส่งประกันสังคมเป็นเรื่องสิ้นเปลืองอะไรไปนะครับ อย่าไปเสียดายเลย เพราะตอนที่คุณต้องการใช้สิทธิประกันสังคมคุณจะรู้ว่า เออ มีสิทธิประกันสังคมก็ดีอย่างนี้นี่เองนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อย และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคม คอมเมนต์สอบถามแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบทุกท่านอย่างแน่นอนนะ